สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก รายการศึกมวยมันวันศุกร์ครับ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานีครับ ห้า คู่ในรายการนะครับ สี่ คู่หลักๆถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู แล้วก็มีคู่ประกอบรายการอีกหนึ่งคู่นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์สี่คู่อีกเช่นเคย ก่อนอื่นไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา คู่แรกครับเป็นทองสิทธิ์เจริญทรัพย์พบกับเจ้าซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัยครับเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ฝ่ายแดงต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่สองเป็น ปลายฟ้ากวยบางคอแหลมพบกับเจ้าสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ ส่วนคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกครับเป็น สถานฟ้าเจเชียงใหม่พบกับเจ้า รถถังอีสานหนุ่มบางกะดีครับเวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คู่ที่สี่คู่เอกประจำรายการครับเป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนพบกับสุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจร ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจมาให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปกันที่คู่แรกประจำรายการเลยนะครับศึกมวยมันวันศุกร์ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับคู่แรกประจำรายการเป็นทองสิทธิ์เจริญทรัพย์พบกับซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัย หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อนนะครับ ทองสิทธิ์เจริญทรัพย์หรือว่าสิทธิ์เจ๊ปอจากปทุมธานีซ้อมอยู่ที่สิทธิ์เจริญทรัพย์ วัย ยี่สิบ ปีครับรุ่นพี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยเข่าเปิดเกมเดินเสียบเดินแทงครับวงในนี่ขวางค้ำแทงเข่าแหลมแทงลึกประเภททะลุดุดันครับ สามไฟหลังสุดมีแพ้เพชรสองเลลาวัยมวยไทยที่รังสิตชนะยกสามชาติเสืออบตลำพองท่าไม้ที่รังสิต แล้วก็มาแพ้เพชรเรนูเกียรติธงยศครับที่เวทีมวยราชดำเนิน สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา คู่ชกครับเจ้าซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัย หรือว่านันทพัฒน์ครับตัวนี้ก็ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับวันนี้จากจังหวัดตากซ้อมเกียรติชัดชัยที่กำแพงเพชร สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นมวยเข่าประเภทล็อกลัดมัดตีปั้มตีทะลุดุดันครับเข่าชนเข่าครับรูปร่างช่วงชกดีทั้งคู่ ชนะยกสี่ครับเพชรพิชัยออุดรที่รังสิตแพ้นอกยกหนึ่งไอโตะลูกของตันที่ราชดำเนินแพ้เพชรพิชัยออุดรครับที่รังสิต เมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา คู่นี้เมื่อเช้าน้ำหนักเนี่ยมาเกินคนละ ศูนย์จุดห้า ด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก็เลยปรับน้ำหนักเป็น อ่า หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า กับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า ไม่ต้องลดทั้งคู่นะครับ เมื่อเช้าก็เป็นน้ำหนักที่สบายๆเลย กระแสเรทราคาล่าสุดตอนนี้เปิดอยู่ที่เจ้าทองศรีเจริญทรัพย์เป็นต่อ สิบเอ็ดแปด เข่าชนเข่า อายุทองเนี่ยจะดีอาจจะเยอะกว่าการผ่านมวยเจ้าทองเนี่ยดูผ่านมวยตัวแข็งๆมาเยอะกว่า ต่อยกับพวกฟ้ายักษ์เพชรสองเล ล่าสุดต่อยกับเพชรเรณูประเภทหนักแรงทุกลูก ส่วนเจ้าซุปเปอร์บอลช่วงนี้ก็ลุ่มๆดอนๆเหมือนกัน เข่าชนเข่า ถ้าพูดถึงลูกแข็งแรง ลูกบู๊ลูกขยันเนี่ยอยู่ที่เจ้าทอง ส่วนเจ้าซุปเปอร์บอลเนี่ยเป็นประเภทเข่า ทรงมวยอาจจะดูอ่อนแอนหน่อย แต่ว่าเวลาจับในล็อกรัดวงในนี่ถือว่าเหนียวเหมือนกัน คนหนึ่งขวางคนหนึ่งล็อกครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ทองศรีเจริญทรัพย์นะ ดูการผ่านมวยดี มีลูกแข็งแรง เปิดเกมสาดแข้งเตะต่อยนำเข้าไป จับปั้มตี วงในนี่ขวางดี แล้วก็มีศอกอันตราย ทะลุดูดันขยันกว่า วันนี้ออกไปที่เจ้าทองศรีเจริญทรัพย์ครับ จะชนะซุปเปอร์บอลเจียดชัดชัย คู่ที่สองปลายฟ้ากวยบางคอแหลมพบกับสะเดาทองนุ้ยสีมุมเมือง เวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์นะครับ ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน ปลายฟ้ากวยบางคอแหลม หรือว่ายอดปลายฟ้ากวยบางคอแหลมสอแสงชัยตัวเดียวเดียวกันนั่นแหละครับ ตัวนี้ก็ วัย สิบแปด ปีจากจังหวัดร้อยเอ็ด ซ้อมอยู่ที่ร้อยเอ็ดที่สอแสงชัยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ พื้นเพก็เป็นมวยซ้าย จังหวะฝีมือจัดจ้านครับ หลักเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดี ประเภทจุกจิกชกยากทางมวยทรงมวยนี่ถือว่าพิ้วครับต้นๆ ฝีมือความเป็นมวยดี แพ้นอกยกสี่ฉัตร เพชรเกียรติธงยศที่ราชดำเนินวันนั้นกรรมการห้ามให้ขาดโดนศอก แฟนมวยก็น่าจะจำกันได้ ชนะฉัตรเพชรเกียรติธงยศครับที่รังสิต ชนะนอกยกสองนำเจริญบูรณามวยไทยที่รังสิตครับเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับสะเดาทองนุ้ยสีมุมเมืองสอพนมสิงห์ตัวเดียวเดียวกันครับ ตัวนี้ก็จากเพชรบูรณ์ซ้อมอยู่ที่นุ้ยสีมุมเมืองครับสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรซ้ายฝีมือจัดวงในขวางค้ำมีศอกอันตรายช่วงนี้ฟอร์มสด เพิ่งสะดุดแพ้ไฟล่าสุดนี่เองก่อนหน้าชนะติดต่อกันมาหลายไฟนะครับเจ้าสะเดาทอง ชนะดอกไม้ไฟรถสวยจ่าเจตที่ราชดำเนิน ชนะเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยที่ราชดำเนิน แพ้ฟ้าลิขิตสจโต้งปาจีนที่ราชดำเนินครับสิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา หมดยกเนี่ยคู่ขี้สูสีออกไหนก็ได้นะครับต่อยกับฟ้าลิขิต คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ปลายฟ้าเมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า ฝ่ายน้ำเงินสะเดาทองมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเท่าพิกัด เวทน้ำหนักเนี่ยคู่นี้ สะเดาทองเนี่ยไฟล่าสุดต่อยไว้ประมาณหนึ่งร้อยแปด ต่อยไว้ประมาณหนึ่งร้อยแปดนะครับส่วนปลายฟ้าเนี่ยล่าสุดต่อยไว้ประมาณหนึ่งร้อยสิบวันนี้ต่อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เอ็ด สะเดาทองวันนี้ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาต่อย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เป็นไฟต์แรกนะครับ ปกติเนี่ยต่อยยังไม่ถึง หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์นะ ก็ต้องดูว่าเด็กกำลังโตครับช่วงนี้ ส่วนปลายฟ้าก็ประมาณนี้แหละครับ หนึ่งร้อยสิบ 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 หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ ประมาณนี้ ก็น้ำหนักไม่ต่างอะไรกันมาก แต่น้ำหนักปล่อยๆคู่นี้เนี่ยเจ้าสะเดาทองเนี่ยเยอะกว่านะ สะเดาทองประมาณ ห้าสิบห้า สิบหก แล้ว ส่วนเจ้าปลายฟ้าเนี่ยแค่ ห้าสิบสี่ เอง คู่นี้เนี่ยต้นๆฝีมือความเป็นมวยซ้ายเจอซ้าย ผมดูคู่ขี้สูสีนะ ผมดูว่าไม่ห่างอะไรกันมาก ปลายฟ้าเนี่ยทรงมวย เชิงชกความเป็นมวยเนี่ยอาจจะดูดีกว่าเหลื่อมๆครับ ทรงมวยดีกว่า แต่สะเดาทองเนี่ยได้ลูกขยัน ตัวเปิดเกม ต้นๆคู่ขี้สูสี แต่ว่าเวลาเปิดเกมเดินจับปั้มตีเมื่อไหร่เนี่ยผมดูว่าวงในเนี่ยสะเดาทองน่าจะเอาอยู่ ขึ้นมาได้ใหญ่เลยนะครับวันนี้สะเดาทอง กระแสเนี่ยเรทเปิดอยู่ที่เจ้าสะเดาทอง สิบเอ็ดแปด เลย โอ้โห เรทราคาอนาคตเลยคู่เนี้ย ผมก็ยังชอบสะเดาทองนะครับ ชอบความใหญ่ครับ ผมดูว่าบทเบียดเสียดสีปะทะกันไปแล้ว วันนี้ผมดูว่าปลายฟ้าไม่น่าจะต้านอยู่นะ ออกไปที่สะเดาทองครับ จะชนะปลายฟ้ากวยบางคอแหลม คู่ที่สามครับ รองคู่เอกคู่นี้น่าดูมาก สถานฟ้าเจเชียงใหม่พบกับรถถังอีสานหนุ่มบางกะดี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดง สถานฟ้า เจ เอส อา เจ เชียงใหม่ เพื่อนโปรโมเตอร์ครับ หรือว่า อี เมเนนแอร์ เสริมพรนิวัฒน์ตัวเดียวเดียวกัน เสือเท่าครับ จากศรีสะเกษซ้อมอยู่ที่ อี เมเนนแอร์ สามสิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร กระดูกมวยเนี่ยน่าจะ สามสี่ร้อย ไฟต์อะสถานฟ้าตัวเนี้ย รุ่นพี่ครับ เป็นมวยฝีมือมวยหมัด ลูกเก่งก็คือหมัดนี่แหละครับ หมัดต่อยแม่นต่อยคม แล้วก็ลูกรัดเอวเททิ้ง มีลูกหัก มีลูกเก๋าครับ ก่อนหน้าเนี่ยแพ้ติดต่อกันมาแบบหลายไฟต์มาก เพิ่งแจ้งเกิดได้สองไฟต์ล่าสุดนี่เอง แพ้ประตักนินซินบีมวยไทยที่ราชดำเนิน ชนะเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ตองเก่าเชียงใหม่ที่รังสิต ชนะหนึ่งพิชิตชอเที่ยงธรรมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา คู่ชกรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีหรือว่าเพชรเดินชน ดาบรันสารคาม มวยจากกาฬสินธุ์ซ้อมดาบรันสารคามครับ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับ เป็นมวยบู๊ มวยขวา มีทุกลูก เข่าในเหนียว ต้นๆเตะขาเจาะยาง ก็ชื่อเดิมก็คือเจ้าเพชรเดินชนดาบรันสารคามอ่ะ เดินชนตามชื่อเลยตัวเนี้ย ประเภทท้าดวลชนแรกครับ ชนะเจริญยศบุรณามวยไทยที่รังสิตในมวยรอบ แล้วก็มาชนะเพชรธรรมราชศักดิ์ทวินที่รังสิตในนัดชิงมวยรอบนะครับ แล้วก็ได้แชมป์ล่าสุดครับ แพ้พลอยวิชาติสจโต้งปาจีนที่มหาสารคาม เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เปรียบเทียบกันไปแล้วครับคู่นี้ กระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยมันก็คนละเรื่องกันเลยแหละ สถานฟ้าเนี่ยก็ดีกว่า ถ้าไม่อายุเยอะสภาพร่างกายไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ไม่น่าจะเจอกันนะ สถานฟ้าก็อย่างที่เราทราบกันดี ชั่วโมงนี้ก็อยู่ที่สภาพร่างกายอย่างเดียว สองไฟที่ชนะมาเนี่ยย้อนกลับไปก่อนแพ้ประตักนินเนี่ยแพ้ร่างกายนะ แพ้ประตักนินเนี่ยแพ้ร่างกายชัดเจนเลย ชนะเพชรมนตรีวันนั้นเพชรมนตรีต่อยไม่ดีไปย้อนดูด้วยเลยปล่อยไม่ตี ปกติเพชรมนตรีตัวนี้เป็นมวยบู๊มวยเข่าแข็งแรงมากๆแต่วันนั้นเนี่ยไม่เดินจับตี ตั้งโต้เล่นฝีมือเฉยเลยถอยเยอะด้วย วันนั้นก็บทเบียดไปแล้วเจ้าสถานฟ้าไม่ยุบไม่ย่นก็กิน ส่วนต่อยกับหนึ่งพิชิตสองยกเหมือนจะสู้ดีแต่ว่าโดนหนักๆแรงๆถอดใจครับวันนั้นก็สถานฟ้าก็ เอาอยู่ครับวันนี้มาเจอรถถังอีสานผมดูว่างานยากของสถานฟ้าอีกแหละ รถถังอีสานตัวนี้เป็นประเภทมวยบู๊มวยเปิดเกมด้วยถูกทรงด้วย เดินบทเดินเบียดเดินบี้ไม่โดนหมัดหงายท้องเป็นลงไปก่อนในสถานฟ้าผมดูว่าไม่น่าจะต้านอยู่นะวันนี้ ไปดูน้ำหนักสอบก่อนครับเมื่อเช้าก็ เมื่อเช้าเนี่ยฝ่ายแดงสถานฟ้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ฝ่ายน้ำเงินมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ คู่นี้ก็ ตกลงน้ำหนักให้เจ้าสถานฟ้าเนี่ยลดลงมาหานะครับไม่ต้องลดอะไรมากก็ คู่นี้เนี่ย ฝีมือเก๋าอยู่ที่สถานฟ้าส่วนบูดุดันสภาพร่างกายอยู่ที่รถถังอีสานไปดูราคาล่าสุดเปิดอยู่ที่รถถังอีสานเป็นต่อในราคาสิบเก้าคู่นี้ผมชอบรถถังอีสาน ชอบสภาพร่างกายชอบลูกบู๊ลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัด คือสองไฟที่เจ้าสถานฟ้าเนี่ยเกิดแจ้งเกิดได้เนี่ยคือมวยที่เจอมวยที่เขาเรียกว่าอะไรสภาพไม่ดีอ่ะ ผมใช้คำว่าสภาพไม่ดีผมต้องขออภัยกับตัวนักมวยด้วยนะครับก็สองไฟที่ต่อยกับเจ้าเพชรมนตรีกับหนึ่งพิชิตเนี่ยสองคนนั้นต่อยไม่ดี วันนั้นเนี่ยเพชรมนตรีผมลองทุกราคาแต่ว่ามวยไม่เดินจับในเลยพอไม่เดินจับเดินปั้มสถานฟ้าเขาก็อยู่ได้ส่วนต่อยกับหนึ่งพิชิตไว้ไฟล่าสุดหัวจิตหัวใจก็โดนหนักๆแรงๆก็ถอดใจวันนี้มาเจอรถถังอีสานมันคนละเรื่องเลยนะสภาพร่างกายอ่ะเปิดเกมเดินบู๊เดินชนไม่โดนหมัด หงายท้องลงไปก่อนเนี่ยผมดูว่าเหนื่อย สถานฟ้าวันนี้ถ้าจะมาติดชึ่งสามยกรอเร่งยกสี่รัดล่างเททิ้งวันนี้ผมดูว่าเหนื่อยต้นต้นมีสิทธิ์โดนของเจ้ารถถังอีสานหล่นก่อนซะด้วยซ้ำวันนี้ผมชอบไปที่รถถังอีสานครับจะชนะสถานฟ้าเจเชียงใหม่ คู่ที่สี่คู่เอก เป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับรุ่งเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนพบกับสุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่หนึ่งร้อย ยี่อ่าร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้านะครับเมื่อเช้ามีการตกลงน้ำหนักกันใหม่ ฝ่ายแดงครับเจ้าเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนพอหลักบุญ มวยจากศรีสะเกษซ้อมสจารุวันครับ ยี่สิบห้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเข่า เข่าล้วนๆเลยเข่าทื่อๆเดินปั้มเดินตีครับสามไฟล่าสุดก็มีแพ้สมรักน้อยโมเดลเจ็ดแปดเก้าที่ราชดำเนินแพ้เพชรวันชัยวอสังวภัยที่ราชดำที่รังสิต ล่าสุดชนะเพชรวันชัยวอสังวภัยที่รังสิต ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาไฟล่าสุดได้นับแปดคำนะถ้าไม่มีนับแปดวันนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันเจ้าเพชรรุ่งเรือง คู่โชคครับสุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่ตัวนี้ก็จากชัยภูมิ ซ้อมแสงมรกตนะครับวันนี้ข้ามศึกมาจากสายจิตเมืองนนท์ยี่สิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับซ้ายฝีมือจัดเลยตัวเนี้ยมีทุกลูกวงในปั้มลัดฟัดตีสู้ นอกได้ในดีครับช่วงนี้สดเหลือหลาย สี่ห้า ไฟหลังในชนะรวดเลย ชนะฉมวกเพชรตองขาวเชียงใหม่ที่จิตเมืองนนท์ชนะสองคมสาวสมหมายที่จิตเมืองนนท์ชนะนอกยกสองดาวจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ยี่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเพชรรุ่งเรืองเมื่อเช้าเนี่ยมาหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปกติต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะไม่งั้นลดสามปอนด์เลยตกลงน้ำหนักกันใหม่เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า เมื่อเช้าเนี่ยลด สองจุดห้า โหลดเหนื่อยนะ สุภชัยเล็กเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้า ลดหนึ่งปอนด์ลดได้ไม่มีปัญหา คู่นี้ ประกบกันมาตอนแรกเนี่ย ผมชอบไปที่เจ้าเพชรรุ่งเรืองนะแต่พอเห็นน้ำหนักสอบแล้วผมดูว่า เพชรรุ่งเรืองวันนี้จะเร่งขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าไฟล่าสุดต่อยกับเจ้าเพชรวันชัยน้ำหนักก็มีปัญหาวันนั้นก็ลดเยอะเหมือนกันเกือบสามปอนด์ผมก็อ่านว่าเหนื่อยเหมือนกันแต่มวยวันนั้นได้นับแปดค้ำ วันนี้ถ้าไม่มีลูกนับค้ำหรือว่าจะมารอเร่งท้ายๆเนี่ยผมดูว่าไม่น่าจะทันกินนะวันนี้เจ้าเพชรรุ่งเรืองแล้ววันนี้ลดเยอะด้วยทางมวยต้นๆเนี่ยผมดูว่าสุภชัยเล็กน่าจะไปก่อนหลายกิโลอ่ะตีนอกนี่ไวมากๆมีศอกคอยทัดคอยสวนด้วยสุภชัยเล็กตัวนี้ไม่ค่อยแพ้มวยเข่าด้วยนะ ผมดูว่าวันนี้ตีนอกในสุภชัยเล็กน่าจะไปก่อนหลายกิโลอ่ะ แล้วก็บรรยากาศหน้าเสือเพชรรุ่งเรืองวันนี้ดีกว่ามวยเข่าแข็งแรงเดินจับเดินปั้มเดินตี วันนี้ต้องเดินให้สุดถ้าเดินไม่สุดวันนี้ผมดูว่าเหนื่อย ผมชอบสุภชัยเล็กนะวันนี้ชอบฝีมือความเป็นมวยบรรยากาศหน้าเสืออาจจะเป็นรองจริงครับแต่ผมดูว่า เพชรรุ่งเรืองเนี่ยน้ำหนักเมื่อเช้าเนี่ยลดเยอะ มวยใช้พละกำลังเข่าหน้าเดียวด้วยผมดูว่าวันนี้กว่าจะเดินจับกว่าจะปั้มตีได้สุภชัยเล็กน่าจะเห็นหมดอ่ะ วันนี้ผมชอบไปที่สุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่ เข้าก่อนเห็นตัวก่อนครับเลทเป็นรองประมาณ ห้าสี่ เลทเปิดเพชรรุ่งเรือง ห้าสี่ ราคาหน้าเสือราคาบรรยากาศครับมวยในต้นๆเนี่ยยังไงสุภชัยเล็กก็ต้องไปก่อน เพชรรุ่งเรืองจะชนะได้ต้องลุ้นท้ายๆครับเดินปั้มเดินตีท้ายๆเลยวันนี้ลดเยอะด้วยไม่รู้ว่าจะเร่งขึ้นหรือเปล่า วันนี้น่าลองมากๆจะชนะเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนชอบตามเห็นต่างสนได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปรักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวก่อนที่เราจะไปสรุปรักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวสำหรับท่านใดมองหาตัวช่วยนะครับแอดไปที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พี เค สอง สี่ มองหาที่จิ้มที่ออกตัวนะครับเกมกีฬาหลากหลายครบวงจรสนใจแอดไปที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พี เค สอง สี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปให้ทัศนวิจารณ์สามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการกันเลยครับสามดาวประจำรายการวันนี้ครับส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้า ซุปอ่าสะเดาทองนุ้ยศรีวงเมืองจะชนะปลายฟ้าสอแสงชัย ต้นๆคู่ขี้สูสีซ้ายเจอซ้ายผมดูว่าตีนนอกก็ไม่เป็นรองหรอกแต่วงในวันนี้ผมดูว่าสะเดาทองน่าจะคมอยู่ ใหญ่ด้วยเวลาขวางเวลาเสียบเนี่ยผมดูว่า มวยตัวใหญ่เนี่ยทำแล้วเห็นเดินเสียบเดินแทงครับผมดูว่าวันนี้เอาอยู่เอาเป็นมวยชอบสามดาวนะสะเดาทอง ห้าดาววันนี้ผมชอบไปที่ รถถังอีสานหนุ่มบางกะดี บรรยากาศหน้าเสือไม่เป็นรองชื่อมวยอาจจะเป็นรองจริงแต่ว่าสภาพร่างกายมันคนละเรื่องกันเลยคู่นี้ ช่วงนี้รถถังอีสานนี่กำลังเขาเรียกว่ากำลังสด กำลังสดกำลังแรงอ่ะ อีกคนนึงเนี่ยกำลังโรยอ่ะสถานฟ้า ต่อยหล่นหรือเปล่าถ้าต่อยไม่หล่นวันนี้ผมดูว่าเหนื่อย ชนะมาสองไฟเนี่ยชนะเพชรมนตรีชนะหนึ่งพิชิตผมดูว่าสองคนเนี้ย ต่อยไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้มาเจอรถถังอีสานผมดูว่าโดนต่อโดนทีต่อทีเสียดสีปะทะกันไปแล้วผมดูว่าไม่น่าจะต้านเจ้ารถถังอีสานอยู่ วันนี้ผมชอบมากๆรถถังอีสาน จะชนะรุ่นพี่อย่างสถานฟ้าเจอเชียงใหม่ได้ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสรุปมวยชอบสี่คู่ในรายการครับศึกมวยมันวันศุกร์คู่แรกออกไปที่ทองสิทธิ์เจริญทรัพย์คู่สองออกไปที่สะเดาทองนุ้ยศรีมุมเมืองคู่สามออกไปที่รถถังอีสานหนุ่มบางกะดีคู่ที่สี่ไปที่สุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ